สมควรไหมไอ้ VRAM ที่มันน้อยเกินไป มันไม่สมดุลกับความแรงของการ์ด แล้วก็มันดูมีความกักสเปคระดับหนึ่ง แล้วทำให้แบบว่าเหมือนจะแอบบังคับให้คนไปซื้อรุ่นที่มีราคาสูงขึ้น มีสเปคที่สูงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าราคามันก็สูงขึ้น คือนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร มันก็เป็นการตลาดการขายพวกสินค้าอยู่แล้ว มันเป็นเทคนิค มันเป็นกลยุทธ์ของเขานะครับ แต่ก็ผมรู้สึกว่ามันดูไม่เข้าใจว่าจะทำมาทำไม ก็สรุปนะครับ ผมคิดว่า VRAM แค่8 กิกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอค่ายอะไรก็แล้วแต่ VRAM แค่8 กิกเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่พอแล้วสำหรับในยุคปัจจุบันนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจาก บ่นไปนะ <laughs> โลกปัจจุบันมันเป็นทุนนิยมนะครับ ใครไม่พอใจอะไรก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าใครถูกใจอะไรก็ซื้อไป เห็นว่า VRAM มันมีแค่ 8 แต่คุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คุณไม่ได้แบบกังวล ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรกับมันขนาดนั้นก็คุณก็ซื้อไปก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบไม่ถูกใจหรือมันไม่โดนใจจริงๆเนี่ยก็อย่าซื้อเลยดีกว่า เพราะว่าก้ำๆกึ่งๆว่ามันจะเล่นรอดหรือว่าจะใช้ไม่ได้แบบตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ อย่างผมเนี่ยผมก็คิดว่าผมคงซื้อรุ่น VRAM ที่มีความจุแบบสูงกว่า 12 ไปเลยประมาณแบบ 16 กิกอะไรอย่างเงี้ย